Yeah, boy.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่เกม War Thunder รถถังที่จะมาเล่นในวันนี้ก็เป็นรถถังเยอรมนี Battle Rating ไม่เกิน ห้าจุดสาม ห้าจุดเจ็ด gameplay จะเป็นไงนั้นรับชมได้เลยครับ เสียงมาจากทางซ้ายนะครับ นั่นไง โอ้ยิงไม่เข้า เดี๋ยวโหลดรูปก่อน ยิงหน่อย โอ้ย นี่มันรถถังรัสเซียชัด เมื่อกี้นี่หายของรัสเซียนะยิงไม่เข้า นี่ปืน 88 เลยนะเฮ้ย มา ต้องเอาไปยิงฆ่าเขาแล้ว ไม่เข้าเลย นี่ก็ไม่เข้าเหมือนกัน ดวลเดือด โดนไปนะ กันเนอร์ป่ะเนี่ย แบบนี้ต้องอ้อมไปยิงข้างอย่างเดียวเลยผมว่า มาแล้ว เน้นๆหน่อยเถอะ อืมเสร็จเป็น เอ้ยอยู่รถถัง ปืน 88 อยู่นะ จะเรียกว่ารถถังดีแล้วเนี่ย เปิดสโลว์เลย รถปืนใหญ่อะไรกัน เดี๋ยวข้างหน้าเหมือนจะมีนะครับ เขานัวกันมากเลยเพื่อนก็โดนยิงเลย ไหนดูซิมีเปล่า ผมว่าน่าจะซอกตึกตรงนู้น มาแล้ว บี เอ็ม พี โอ้ จริงเหรอ บี พี ไปแล้ว รถบางนะยิงนะ โอ้โหเราก็เดินตั้งนานติดตึกเนี่ย มีคันนะ ไอ เอส ไอ เอส ไหน ไอ เอส หนึ่งเปล่า
Hi, my name is.
นี่ฮะโผล่มาแล้ว อ๋อ เข้าข้างเต็มๆตอนนี้นะฮะมุมหากินไม่ต้องไปไหนฮะ ได้ไปต่อกันแล้วคันที่สามต้องมาแล้วอะ อืมนั่นไงฮะปุ๊บปั๊บมาปุ๊บ อเมริกา ต้องมีสิ มุมหากินไปแล้วเนี่ย ไกลๆอะมาละ อืมเฮ้ยนัดเดียวไม่ตาย อุ๊ย เดี๋ยวต้องเสี่ยงโผล่ไปหน่อยละ เอา ระเบิด เป็นไงครับโนแม็กยิงแปดแปด สี่คันในรวดเดียว ผมว่าจะเหยียบเข้าไปในไซด์บีนะ น่าจะมีอีกนะในไซด์ วิระเบิด โอ้โห ดีนะเหยียบออกมาทัน แต่เราว่ากำลังจะไปแล้ว มันก็มีมาอีกแล้ว โอ้ย กดปืนไม่ลง ทำไงล่ะ ถอยเข้าเลยสิครับ อ่านะฮะมุมนี้น่าจะได้แล้ว แต่เขามีควันอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้ายอ้ายโผล่มาหน่อยอ้าย ไม่อยากเดาสุ่มนะกระสุนก็โหลดมาเดี๋ยว แล้วเพื่อเขาสวดมาไม่รอดไม่ เรียบร้อย ไปครับมุ่งหน้าไซบีต่อ นี่ระหว่างทางพี่ใหญ่รัสเซีย พี่ใหญ่รัสเซียก็เสร็จแล้ว เก็บแบบเรือๆในไซในไซเหมือนได้ยินเสียงเครื่องรถอย่างเงี้ย ปนๆกับของเพื่อนเนี่ยแหละ นั่นไงฮะ เนียนๆนะเราอะ เนียนๆนะเรา ยึดไซได้แต่ก็ไม่วายเหมือนจะมีมาเพิ่มอีกนะ น่าจะบริเวณตึกเนี่ยจะไม่รู้ตรงไหนฮะ แต่ผมเดาว่าน่าจะซอกนู้นอะ นั่นไงฮะ ชัดเจนนะ ยิงไม่ได้ก็อ้อมหน่อยแล้วกัน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเอ่ยแต่เสียงรถมีนะ อือหือรถพิซซ่ายิงไม่ทัน มีคันไหมเนี่ย นั่นไงลูกหลงอือหือต้องบอกว่าเด็กหลงนี่ โอ้ยในไซต์ก็ยังมีนะกลับมา เยอะจริงๆนะ โนบ้านงานกันเลยทีเดียว เอ้ยเอ้ยทำไมไม่ระเบิดล่ะโอ้โหโดน โดนคนแต่ไม่ระเบิด นัดนี้ต้องไปแล้วล่ะ กันนิดเดียวแต่ไม่ระเบิด เหมือนมีเสียงมาใกล้ๆอีกแล้ว ครับอะไรครับเนี่ย ทางไหนเนี่ย ต้อง น่าจะข้างหน้าผมเนี่ยเอ้ยโอ้โหทันไหมเนี่ย
Mission failed. We'll get them next time.
ลาเชอะ เบื่อยิงแล้วนะมาสอยเครื่องบินกันบ้าง โดนบ่อยเหลือเกิน โอ้ย ยิงมั่วเลย เล็งเอามั่วๆเลย เอาไหนอะหาไม่เห็นนะอื้อหือ โค้งจะสวยเลยพี่ ขอกะก่อนนะ โอ้ย ยังโดน เอาจริงนะผมเล่นรถ สอยไม่ค่อยเก่งหรอก ยิงได้คือฟุกล้วนๆนะฮะไม่ต้องสืบเลย ผ่านได้ไหมเนี่ย โอ้ยมันโดนอยู่โอ้ยร่วง เย้ ตะลุยหิมะกันต่อเลยนะฮะ ชาติหน้ามีแน่นอน เฮ้ย อื้อหือ ยังไม่ทัน มีแม่ หันหลังให้ด้วยนะ โอ้โห ยิงเข้าแต่ตายคนเดียว เพื่อนของเราขอเถอะ ขอเถอะนะ ผ่านไหมครับเนี่ย สุ่มไปเลยโอ้ยยังได้อยู่ อีกช็อตนะ จะไปหาตัวที่เรายิงทีแรกก่อนไหมนะ น่าจะยังอยู่ครับ เพื่อนเริ่มดันแล้วล่ะ นิ่งๆหน่อย ตุ้มเรียบร้อย หกหก สกิล แสดงว่าข้างหน้ามีนะ ขอเนียนๆยิงหน่อยนะ อยู่ไหมเออ แต่เมื่อกี้เพื่อนโดนยิงน่าจะมีปะ โอ้ย ไก่ก็โดน เมื่อกี้ก็ระเบิดด้วยความรวดเร็วนะ ตานี้จะเป็นอีกไหมเนี่ย แผนที่ก็อย่างกว้างวิ่งมาอย่างไกล เสียง รถทางขวานะเป็นไงครับผ่านไหมเนี่ย ตุ่มไปเลยโอ้ได้ด้วย ตุ่มได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบน นอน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  อุ๊บ อืมอืม ความเร็วของปีศาจครับลาต่อมา ไฟก็นัวๆนะเฮ้ย ไม่เข้า บ้า รถอะไรเนี่ย นี่แล้วกัน เต็มตัว ยึดกันได้ก็ติดนิสัยดันกันนะครับ <laughs> เป็นได้ทุกคน อุ้ยเครื่องบินมาอีกแล้ว โอ้ย เพื่อนโดนไปหนึ่งนะอีกคันไม่โดน โอ้โหชุดที่สอง ลาก่อนเพื่อนเราจะคิดถึงนาย เอ๊ะเครื่องบินมันย้ำสองรอบเลยอ่ะ โอ้เพื่อนโดนไปขนาดนี้ผมจะโดนด้วยไหมเนี่ย <laughs> รอบหนึ่งรอบสองต้องมีรอบสามใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรถถังมานะตอนนี้แหละ แรงรอเลยอื้อ โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทางขวารอก่อนพี่เดี๋ยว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 โอ้โห ขอโอกาสได้ไหม จะเพิ่งยิงใจเย็น แต่ เหมือนได้ยินเสียงรถอะไรสักคันเนี่ยนะ ทำไมไงรถรถสอย ล่าเลยแล้วกัน แล้วเขาหนีไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ไปหลังตึกนะตามไม่ทัน ทำไงฮะรอ วิ่งตามไม่ทันนะรถเร็วมาก ผมเชื่อว่ามันต้องโผล่มาทางนี้แน่นอน มาไหมด้านนี้อ๋อ วิ่งยิงไปโดนกลางตัว เออจะหนีไปอีกรอบ ตามเร็วตามเร็วเร่งหน่อยพี่เร่งเร่งเร็วเร็วเร็ว อย่าเพิ่งไป อืม เดี๋ยวช่วยเพื่อนทางนี้บ้างนะ ทางนี้ก็เหมือนจะโดนรถเร็วเหมือนกัน เฮ้ยเรียบร้อย ข้างหน้ามีฮะ หนึ่งคัน มีคันที่สอง ใจเย็นๆรออยู่ อย่าเพิ่งหันหนีนะคันที่สอง ไทเกอร์ตานี้ดูง่ายนะฮะ ดูเล่นง่าย เล่นง่ายแปลกๆดีไซน์ก่อน เดี๋ยวไฟมีไหมตรงไหนนั่นไงนั่นนั่นนั่น เมกาเกีย ครับก็จบกันไปแล้วนะฮะคลิปรถถังวอร์ธันเดอร์ รถถังอเมริกาไม่ใช่เลยรถถังเยอรมนี Battle Rating ไม่เกิน ห้าจุดเจ็ด เป็นไงกันบ้างครับ อี พี วันนี้ โดนระเบิดกันรัวๆเลยทีเดียวทั้งผมทั้งเพื่อน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมานั่งเล่นรถถังอะไรต่อก็รอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ